กฎของโคไซน์ก็จะเหมาะมากกับการทำโจทย์ประเภทนี้ครับ เพราะว่าเรามี 2 ด้าน 1 มุม ถามหาด้านที่หายไป โจทย์กำหนดมุม 2 มุมมาให้ครับ ชัดเจนเลยเนาะว่าใช้กฎของไซน์แน่นอนครับ ก่อนหน้านี้เรามักจะได้ใช้ฟังก์ชันตรีโกณมิติในการหาจำนวนจริงหรือมุมกันนะครับ ในบทนี้เนี่ยเราจะมาประยุกต์ใช้ฟังก์ชันตรีโกณมิติในการหาด้าน หรือมุมที่หายไปของรูปสามเหลี่ยมกัน โดยครั้งนี้ไม่จำเป็นจะต้องใช้เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากแล้วนะครับ เป็นสามเหลี่ยมแบบใดก็ได้เลย โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่กฎของโคไซน์กัน ให้สามเหลี่ยม ABC มีด้านตรงข้ามมุม A B แล้วก็ C ให้ยาว A B แล้วก็ C หน่วยเป็นตัวเล็กนะครับ ตามลำดับ ก็จะมีด้วยกันทั้งหมด 3 สูตรครับ ด้าน A กำลัง2เท่ากับ B กำลัง2บวกกับ C กำลัง2ลบ 2bc cos มุม A สูตรที่ 2 ด้าน B ยกกำลัง2เท่ากับ C ยกกำลัง2บวก A ยกกำลัง2ลบ 2ca cos มุม B แล้วก็สูตรที่ 3 ครับ ด้าน c ยกกำลัง2เท่ากับ a ยกกำลัง2บวกกับ b กำลัง2ลบ 2ab cos ด้วยมุม c ทั้งหมด 3 สูตรนะ แต่ละสูตรเนี่ยมันก็จะมีวิธีการสังเกตง่ายๆดังนี้ครับ ถ้าทางด้านซ้ายเนี่ยเป็นความยาวด้าน A ทางด้านขวาเนี่ยก็จะเป็น cos มุม A ด้วยครับ แล้วก็ถ้าทางซ้ายมี A แล้วครับ ทางขวาความยาวด้านก็จะเหลือเพียงแค่ B กับ C เท่านั้น โดยประโยชน์ของกฎของโคไซน์เนี่ยจะใช้เพื่อหาความยาวด้านหรือมุมของรูปสามเหลี่ยม เมื่อกำหนดความยาวด้านบางด้าน และก็ขนาดของมุมบางมุมครับ หลักๆเลยก็คือถ้าโจทย์กำหนด 2 ด้าน 1 มุม ก็คือมีด้านของรูปสามเหลี่ยม 2 ด้าน แล้วก็มุมภายในของรูปสามเหลี่ยม 1 มุมเนี่ยถามหาด้านที่หายไปก็จะใช้กฎของโคไซน์ได้ครับ หรือว่าถ้าเป็นโจทย์ประเภทที่กำหนดด้านทั้ง 3 ด้านมาเลยเนี่ยถามหามุมใดมุมหนึ่งก็จะเหมาะกับการใช้กฎของโคไซน์ครับ เช่นตัวอย่างนี้เลย ให้รูปสามเหลี่ยม ABC มีด้านตรงข้ามมุม A B แล้วก็ C ยาวเป็น A เล็ก B เล็ก แล้วก็ C เล็กตามลำดับครับ ถ้า A เท่ากับ 12 B เท่ากับ 7 C เท่ากับ 40 องศา แล้วก็กำหนด cos 40 องศามาประมาณ 0.766 เนี่ย จงหาความยาวด้าน C ครับ จะสังเกตเห็นว่าเขาให้ด้าน A แล้วก็ B ไม่มีด้าน C มาเนาะ แต่ว่ามีมุม C มาให้แทนครับ กฎของโคไซน์ก็จะเหมาะมากกับการทำโจทย์ประเภทนี้ครับ เพราะว่าเรามี 2 ด้าน 1 มุม ถามหาด้านที่หายไป ใช้กฎของโคไซน์แน่นอนครับ แต่ว่าคำถามคือใช้ข้อไหนกัน เพราะว่ามันมีต้อง 3 ข้อถูกไหม เทคนิคของพี่เนี่ยจำง่ายๆอย่างนี้ก็ได้ครับ ให้เลือกสูตรโดยการดูมุมเป็นหลักครับ ตอนนี้เรามีมุม C ครับ ก็ควรจะใช้สูตรที่มีมุม C เนาะ ถ้าสูตรนั้นมีมุม C ก็คือ cos C ทางด้านขวาแล้ว ทางซ้ายเนี่ยก็จะต้องมีด้าน C ยกกำลัง2ครับ เมื่อทางซ้ายมีด้าน C ยกกำลัง2แล้ว ด้านที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นตัวที่ไม่ใช่ C ครับ จะได้ออกมาเป็น C ยกกำลัง2เท่ากับ A ยกกำลัง2บวกกับ B ยกกำลัง2ลบ 2ab cos มุม C ครับ โจทย์กำหนดทุกอย่างมาให้แล้วที่เหลือก็แค่แทนค่าลงไปแล้วครับ A เท่ากับ 12 B เท่ากับ 7 แล้วก็ C เท่ากับ 40 องศา จะได้ว่า C ยกกำลัง2เท่ากับ 12 ยกกำลัง2บวกกับ 7 ยกกำลัง2ลบด้วย2คูณ12คูณ7แล้วก็คูณด้วย cos 40 ครับ คิดเลขออกมานะ อันนี้คิดเร็วๆเลยนะครับ จะได้เท่ากับ 144 บวกกับ 49 ลบกับ2คูณ12คูณ7เนี่ย จะได้เท่ากับลบ 168 cos 40 องศาครับ พี่ขออนุญาตคิดเลขให้เลยเนาะ จะได้ c ยกกำลัง2เนี่ยมีค่าประมาณ 4.312 หรือว่าถอดรูทออกมาครับ c เดียวจะได้เท่ากับ 8.02 เป็นด้านของรูปสามเหลี่ยมที่หายไปรูปนี้ครับโอเคเดี๋ยวอีกสักข้อหนึ่งแล้วกันครับจะได้เห็นภาพนะ ให้รูปสามเหลี่ยม ABC มีด้านตรงข้ามมุม A B แล้วก็ C ให้มีความยาว A เล็ก B เล็ก แล้วก็ C เล็กตามลำดับครับ ถ้า A เท่ากับ 12 B เท่ากับ 7 C เท่ากับ 8 จงหามุม B คราวนี้โจทย์กำหนดด้าน ABC มาให้ครบทั้ง 3 ด้านเลยนะครับ ถามหามุม B แน่นอนว่าถ้ากำหนดด้านทั้ง 3 ด้านเนี่ยเหมาะกับการใช้กฎของโคไซน์มากครับ ถามหามุม B ก็ต้องเลือกสูตรที่มีมุม B แสดงว่าถ้ามีมุม B ทางด้านขวา ทางด้านซ้ายก็จะเป็นด้าน B ยกกำลัง2ครับ และทางขวาที่เหลือก็จะเป็นด้านที่ไม่ใช่ด้าน B แล้วครับ b ยกกำลัง2เท่ากับ c ยกกำลัง2บวกกับ a ยกกำลัง2ลบ 2ca cos มุม b ครับโจทย์กำหนดด้านทั้งหมดมาให้แล้วใช่ไหม a b c 12 7 8 แทงลงไปได้เลยครับ จะได้เป็น7ยกกำลัง2เท่ากับ8ยกกำลัง2บวกกับ12ยกกำลัง2ลบ2คูณ8คูณ12 cos b คิดเลขออกมาเร็วๆครับ ก็จะได้เป็น 49 เท่ากับ 64 บวกกับ 144 ลบกับ 192 cos b ครับ พี่จะขอย้าย 64 กับ 114 เนี่ยจากอยู่ทางขวาไปทางซ้ายครับบวกไปเป็นลบจะได้เป็น 49 ลบ 64 ลบ 144 หรือว่าได้เท่ากับลบ 159 ครับ จากนั้นย้ายลบ 192 จากคูณไปเป็นหารนะ เพื่อจะหา cos b ครับ จะได้ออกมาเป็นลบ 159 ส่วนในลบ 192 ซึ่งจะได้เท่ากับ 0.828 เท่ากับ cos b ครับ หลังจากนี้เนี่ยก็ต้องเปิดตารางไม่ก็กดเครื่องคิดเลขดูนะครับ ซึ่งมุมที่ทำให้ฟังก์ชัน cos เท่ากับ 0.828 เนี่ยจะเท่ากับ 34.1 องศา เป็นคำตอบของเรานะครับสำหรับกฎของ cos เนี่ยมันจะไม่ยุ่งยากเท่ากฎของไซน์เรื่องต่อไปนะครับ เพราะว่าเราสามารถหามุมได้เลย ซึ่งเท่านี้เท่ากับ 34.1 ครับ พอเห็นภาพกันแล้วเนาะวิธีการใช้งานกฎของโคไซน์สำหรับกฎของโคไซน์เนี่ยมันจะไม่ค่อยยุ่งยากอะไรครับ สามารถหารูปแบบนี้ได้เลยนะ กดเครื่องคิดเลขมาเท่าไหร่ก็ตอบเป็นมุมเท่านั้นเลยครับ แต่สำหรับกฎของไซน์เนี่ยมันจะยากนิดนึง เดี๋ยวเราไปดูในบทต่อไปแล้วกัน พอเห็นภาพนะครับสำหรับวิธีการใช้งานกฎของโคไซน์ไม่ว่าจะเป็นมีด้าน 2 ด้าน 1 มุม หรือว่ามีทั้ง 3 ด้านเลยเนี่ยก็สามารถทำให้หาส่วนประกอบอื่นๆออกมาได้ไม่ยากเลยครับโอเค เดี๋ยวเราไปดูกฎต่อไปกัน ต่อไปคือกฎของไซน์ครับ ให้รูปสามเหลี่ยม ABC มีด้านตรงข้ามมุม ABC เนี่ยยาวเป็น A เล็ก B เล็ก แล้วก็ C เล็กหน่วยตามลำดับนะครับ จะได้ว่าไซน์มุม A ส่วนด้าน A จะเท่ากับไซน์มุม B ส่วนด้าน B จะเท่ากับไซน์มุม C ส่วนด้าน C ครับ หรือพูดง่ายๆนะครับว่ากฎของไซน์คืออัตราส่วนของฟังก์ชันมุมใดๆก็ตาม ส่วนโดยด้านตรงข้ามมุมนั้น ต้องมีอัตราส่วนเนี่ยที่เท่ากันครับ อันนี้จำไม่ยากเลยนะ ข้างบนเป็น A ข้างล่างก็ต้องเป็น A ด้วยจุดนี้ที่อาจจะต้องระวังครับก็คือ A เนี่ยเป็นด้านตรงข้ามมุม A นะครับ ถ้าโจทย์กำหนดเป็นรูปเนี่ยอย่าจำสลับนะ A คือด้านตรงข้ามมุม A นะครับ ด้านตรงข้ามเนาะสลับกฎข้อนี้เนี่ยมักจะใช้หาความยาวด้านหรือขนาดของมุมในรูปสามเหลี่ยม โดยที่โจทย์จะต้องกำหนดทั้งด้านทั้งมุมมาให้ มีแค่ด้านอย่างเดียวจะทำไม่ได้นะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างนี้กันครับ ให้รูปสามเหลี่ยม ABC มีด้านตรงข้ามมุม A มุม B แล้วก็มุม C เนี่ยยาวเป็น A เล็ก B เล็ก แล้วก็ C เล็กหน่วยครับ ถ้าด้าน A เท่ากับ 10 มุม B เท่ากับ 42 มุม C เท่ากับ 51 โดยที่โจทย์กำหนดไซน์มุม 42 เนี่ยประมาณ 0.691 ครับไซน์มุม 87 เนี่ยจะเท่ากับประมาณ 0.9986 จงหาค่าของ b โจทย์กำหนดมุม 2 มุมมาให้ครับชัดเจนเลยเนาะว่าใช้กฎของไซน์แน่นอนครับกฎของไซน์ไซน์มุม A ส่วนด้วยด้าน A เท่ากับไซน์มุม B ส่วนด้วยด้าน B เท่ากับไซน์มุม C ส่วนด้วยด้าน C ซึ่งโจทย์ของเราเนี่ยต้องการหาด้าน B ครับและโจทย์เนี่ยกำหนดด้าน A มาให้แบบนี้แสดงว่าเราควรจะใช้อัตราส่วนของมุม A แล้วก็มุม B เป็นหลักใช่ไหมครับ2อันซ้ายนะแต่น้องๆอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมโจทย์มันไม่ได้ให้มุม A มาเลยให้มาแต่มุม C แล้วเราจะทำยังไงดีครับคำตอบเนี่ยง่ายนิดเดียวครับเนื่องจากว่ามันไม่ใช่สามเหลี่ยมมุมฉากครับเราไม่สามารถหาด้านที่มันหายไปได้แบบปกติครับเพราะฉะนั้นเนี่ยด้านจะต้องให้โจทย์กำหนดมาเพียงอย่างเดียวครับแต่ว่ามุม A เนี่ยเราสามารถประยุกต์หาได้จากโจทย์นะครับจากเรื่องของมุมภายในรูปสามเหลี่ยมมันจะมีมุมภายในเท่ากับ180 องศาถูกไหมครับซึ่งเกิดจากมุม A B แล้วก็ C บวกกันมุม B เนี่ยมีค่าเท่ากับ42และมุม C มีค่าเท่ากับ51 องศาแสดงว่ามุม A เนี่ยจะเท่ากับ180ลบกับ42ลบกับ51หรือเท่ากับ87องศานั่นเองครับได้ออกมาแล้วมุม A ครับเท่านั้นแล้วก็เอาไปแทนในสูตรได้เลยไซน์มุม A ก็คือ87องศาส่วนด้วย A ก็คือ10ครับไซน์มุม B ซึ่งก็คือ42องศาส่วนด้วย B ที่เราหานั่นเองโจทย์กำหนดอัตราส่วนมาให้หมดแล้วนะครับไซน์มุม42จะมีค่าประมาณ 0.6691 ไซน์มุม87จะมีค่าประมาณ 0.9986 แทนค่าไปเลยครับย้ายข้างหา B ก็จะได้ประมาณ 0.6691 คูณ 10 ส่วนด้วย 0.9986 คิดเลขออกมาพี่ก็จะได้ค่าออกมาประมาณ 6.7 เป็นคำตอบของเราในข้อนี้นั่นเองครับข้อนี้เนี่ยประยุกต์เพิ่มนิดนึงนะถ้าโจทย์ไม่ได้กำหนดมุมมาให้ตรงๆนะครับเราสามารถใช้มุมภายในของรูปสามเหลี่ยมเพื่อหามุมที่หายไปได้นั่นเองยังตามทันกันอยู่ใช่ไหมโอเคเดี๋ยวเราไปลองทำอีกสักข้อนึงข้อสุดท้ายแล้วครับให้รูปสามเหลี่ยม ABC มีด้านตรงข้ามมุม A B แล้วก็ C ยาว AB แล้วก็ C หน่วยตามลำดับครับถ้ามุม A มีค่าเท่ากับ30องศาด้านตรงข้ามมุม A มีความยาว 2.5 ด้านตรงข้ามมุม B มีความยาว 3.47 จงหาขนาดของมุม B ครับโจทย์ข้อนี้กำหนดด้านมาให้2ด้านกับอีก1มุมถูกไหมครับแต่หลายคนอาจจะสับสนว่าเฮ้ยแล้วข้อนี้มันใช้กฎของโคไซน์ได้ไหมในข้อนี้เนี่ยมันจะไม่สามารถใช้กฎของโคไซน์ได้นะครับเพราะว่าโจทย์ถามหามุม B ถ้าถามหามุม B กฎของโคไซน์ก็จะอยู่ในรูปของ b ยกกำลัง2เท่ากับ c ยกกำลัง2บวก a ยกกำลัง2ลบ 2ca cos b จะสังเกตว่าเราไม่มีความยาวด้านตรงข้ามมุม c ครับทำให้ไม่สามารถแก้สมการหามุมออกมาได้เราจึงต้องใช้กฎของไซน์แทนครับไซน์มุม A ส่วนด้วยด้านตรงข้ามมุม A เท่ากับไซน์มุม B ส่วนด้วยด้านตรงข้ามมุม B เท่ากับไซน์มุม C ส่วนด้วยด้านตรงข้ามมุม C ครับเรามี A B แล้วก็มุม A แสดงว่าใช้อัตราส่วน2คู่แรกเป็นหลักครับมุม A เท่ากับ30องศาแทนลงไปครับจะได้เป็นไซน์30ส่วนด้วยด้านตรงข้ามมุม A เท่ากับ 2.5 ทั้งหมดเนี่ยจะเท่ากับไซน์ B ส่วนด้วยด้านตรงข้ามมุม B หรือเท่ากับ 3.41 ครับไซน์30 อันนี้โจทย์ไม่ต้องกำหนดให้นะเราสามารถทำได้อยู่แล้วครับมันจะมีค่าเท่ากับ1/2หรือว่า 0.5 นั่นเองจากนั้นย้ายข้างเพื่อหาไซน์ B ครับจะได้เป็น 0.5 คูณกับ 0.41 ส่วนด้วย 2.5 หรือได้ไซน์ B ประมาณ 0.682 นั่นเองครับ ต่อจากนี้มันจะยากขึ้นแล้วนะครับ เมื่อโจทย์ต้องการหาค่ามุม B ครับ ถ้าน้องๆเนี่ยยังไม่ได้เรียนเรื่องของตัวผกผันของตรีโกณมิติ พี่ก็อยากให้กลับไปทวนก่อนเนาะ จะได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นครับ กระบวนการที่เรารู้ค่าเราไปหามุมเนี่ย มันคือตัวผกผันของตรีโกณมิติถูกไหมครับ ไซน์ B เท่ากับ 0.682 มุมที่ทำให้ไซน์เท่ากับ 0.682 คือเท่าไหร่ มุมที่ได้จากตัวผกผันของฟังก์ชันไซน์เนี่ยก็คือเลขออกมานะ จะได้เท่ากับ 43 องศาครับ จุดนี้แหละครับที่เป็นเรื่องที่มันเข้าใจยากนิดนึงนะ เดี๋ยวเราไปกันช้าๆนะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยเรามีกฎของโคไซน์แล้วก็การหามุมในลักษณะนี้อยู่แล้วใช่ไหมครับ เมื่อเป็นตัวผกผันของฟังก์ชัน cos range เนี่ยมันจะอยู่ในช่วงระหว่าง0ถึงพายอยู่แล้ว พูดง่ายๆครับก็คือค่าที่ได้มันสามารถเอาไปใช้ได้เลย มันบอกอยู่แล้วนะว่ามุมนี้มันเป็นมุมแหลมหรือมุมป้านครับ แต่สำหรับฟังก์ชันไซน์เนี่ยมันไม่ง่ายอย่างนั้นนะ เพราะว่าสังเกตนะว่า range ของมันเนี่ยจะอยู่ในช่วงตั้งแต่ลบพายส่วน2จนถึงพายส่วน2ครับ มีทั้งมุมที่เป็นบวกและก็มุมที่เป็นลบครับ หรือพูดง่ายๆนะว่ามุมที่เราได้เนี่ยมันอาจจะเป็นทั้งมุมแหลมแล้วก็มุมป้านได้ครับ เนื่องจากข้อจำกัดของ arc sin ในการหาคำตอบนั่นเองครับ เพราะฉะนั้นจำไว้นะถ้าเราทำกฎของไซน์ครับแล้วต้องการหามุมโดยใช้ตัวผกผันของฟังก์ชันไซน์เนี่ยถ้าโจทย์ไม่ได้กำหนดมาให้เขาว่ามันเป็นมุมแหลมหรือมุมป้านเนี่ยเราจะต้องจำเป็นตอบทั้ง 2 รูปแบบครับ เพราะว่ามันมีความเป็นได้ทั้งคู่เลย มุมที่ทำให้ไซน์เท่ากับ 0.682 เนี่ยมันจะมีค่าเท่ากับ 43 องศาใช่ไหมเป็นมุมแหลมครับ กรณีที่ต้องตอบเป็นมุมป้านให้ใช้สูตรนี้ครับไซน์อัลฟาเท่ากับไซน์180 ลบอัลฟาครับหมายความว่าเมื่อเรามีมุม 43 แล้วครับอีกมุมที่เป็นมุมป้านแล้วมีค่าเหมือนกัน จะมีค่าเท่ากับ 180 ลบ 43 หรือเท่ากับ 137 องศานั่นเองครับ เมื่อเราเอา 137 องศาไปแทนในฟังก์ชันไซน์มันจะได้ค่าที่เท่ากับฟังก์ชันไซน์ที่มุม 43 เท่ากันเป๊ะๆเลยครับ พอตามทันกันอยู่ใช่ไหม ไม่ว่ามุม 43 หรือว่า 137 นะครับ ก็จะได้ค่าไซน์เท่ากับ 0.682 เท่ากัน เพราะฉะนั้นก็เลยต้องตอบทั้ง 2 คำตอบนี้ครับ มีโอกาสเป็นไปได้ทั้งคู่ โอเค พอทำกันได้แล้วใช่ไหมครับ เหมือนเดิมนะ พี่ก็อยากจะฝากข้อนี้ไว้ให้ทำกัน ทำได้เท่าไหร่สามารถคอมเมนต์บอกพี่ไว้ที่ด้านล่างได้เลยครับ แล้วเดี๋ยวเรามาสรุปคลิปนี้กัน กฎของโคไซน์ให้รูปสามเหลี่ยม ABC มีด้านตรงข้ามมุม A B แล้วก็ C ยาวเป็น A เล็ก B เล็ก แล้วก็ C เล็กหน่วยตามลำดับครับ จะมีด้วยกัน 3 สูตรเนาะ ด้าน A ยกกำลัง2เท่ากับ B ยกกำลัง2บวกกับ C ยกกำลัง2ลบ 2bc cos ด้วยมุม A สูตรที่ 2 ครับ ด้าน b ยกกำลัง2เท่ากับ c ยกกำลัง2บวกด้วย a ยกกำลัง2ลบ 2ca cos ด้วยมุม b สูตรที่ 3 ด้าน c ยกกำลัง2เท่ากับ a ยกกำลัง2บวกกับ b ยกกำลัง2ลบ 2ab cos ด้วยมุม c ทั้ง 3 กฎนะครับ เหมาะสำหรับการทำโจทย์ที่มี 2 ด้าน 1 มุมนะ ถามหาด้านที่หายไปจะเลือกสูตรไหนก็ได้ครับ เมื่อเราจะเลือกสูตรไหนให้เราดูที่มุมเป็นหลักครับ ถ้าเรามีมุม c ก็ควรใช้สูตรที่มีมุม c ด้านซ้ายสุดของสมการครับก็จะต้องเป็นด้าน c c ยกกำลัง2เท่ากับด้านที่เหลือที่ไม่ใช่ด้าน c ครับจำอย่างนี้ก็ได้เนาะโอเคกฎของฟังก์ชันไซน์ให้รูปสามเหลี่ยม ABC มีด้านตรงข้ามมุม AB แล้วก็ C ยาวเป็น a เล็ก b เล็ก แล้วก็ c เล็กหน่วยตามลำดับเหมือนเดิมนะครับไซน์มุม a ส่วนด้วยด้านตรงข้ามมุม a เท่ากับไซน์มุม b ส่วนด้วยด้านตรงข้ามมุม b เท่ากับไซน์มุม c ส่วนด้วยด้านตรงข้ามมุม c ครับหรือพูดง่ายๆครับว่ากฎของไซน์เนี่ยจะเป็นอัตราส่วนของฟังก์ชันมุมใดๆก็ตามส่วนด้วยด้านตรงข้ามมุมนั้นครับต้องมีอัตราส่วนที่เท่ากัน มักจะใช้หาความยาวด้านหรือขนาดของมุมในรูปสามเหลี่ยม โดยที่โจทย์เนี่ยจะต้องกำหนดทั้งด้านและก็มุมมาให้ ถ้ามีแค่ด้านอย่างเดียวเนี่ยไม่สามารถใช้กฎของไซน์ได้นะครับก็ควรระวังในการทำโจทย์คือตัวผกผันของฟังก์ชันตรีโกณมิติเนี่ยมันจะมีข้อจำกัดในเรื่องของ range ใช่ไหมครับในกรณีที่หาตัวผกผันของฟังก์ชัน cos เนี่ยสามารถใช้ได้เลยตอบได้เลยครับคิดได้เท่าไหร่ตอบเลย เพราะว่ามี range อยู่ในช่วงของ0ถึงพายแต่ว่าตัวผกผันของฟังก์ชันไซน์เนี่ยเมื่อได้มุมมาแล้วครับจะต้องเทียบเพื่อหามุมป้านอีกครั้งหนึ่งครับก็คือเทียบเพื่อหาค่าใน quadrant 2ออกมาด้วยเนาะจะได้ออกมาทั้งหมด 2 คำตอบที่เป็นไปได้นั่นเองครับเท่านี้เราก็สามารถทำโจทย์กฎของโคไซน์แล้วก็กฎของไซน์ได้เรียบร้อยครับ
เป็นยังไงบ้างครับ พอเข้าใจกันใช่ไหม ถ้าไม่เข้าใจยังไงสามารถคอมเมนต์บอกพี่ไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับ ช่วยกันคอมเมนต์หน่อยนะ เพื่อนๆคนอื่นจะได้เห็นคลิปนี้กันมากยิ่งขึ้นครับ แล้วถ้าน้องๆเป็นหนึ่งใน 90% ที่เข้ามาดูและยังไม่ได้กด subscribe ช่องนี้ไว้นะครับ ก็อยากให้ช่วยกันกดไลค์กด subscribe ช่อง TUENONG ไว้ด้วยเนาะอ๋อแล้วเดี๋ยวก่อน ตอนนี้ช่องมีระบบสมาชิกแล้วเนาะ ใครที่อยากจะสนับสนุนเป็นเด็กหน้าห้องก็สามารถสมัครได้เลยครับ เพียงเดือนละ 50 บาทเท่านั้นเอง โดยสมาชิกเนี่ยก็จะมีสิทธิ์ในการโหลดเอกสารทั้งหมดครับ และอาจจะมีคลิปพิเศษสำหรับแก๊งเด็กหน้าห้องโดยเฉพาะนะ ถ้าใครสนใจแล้วก็สมัครแล้วมาเจอกันในแก๊งเด็กหน้าห้องได้เลยครับ